งาว่ากันเขาจัดให้เพ่
สวัสดีครับพี่น้อง ส่งบายบายครับผม พาพี่น้องมาเบิงเปิดคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิงโดรนพ่นยา โดรนพ่นยาพ่นปุ๋ยผมผม พ่นปุ๋ยทางการเกษตร ถังน้ำยาครับผม รุ่นใหญ่ได้ครับผมโมแมนรุ่นเคยผมไปไทยถ้ามันโมใหญ่ป่านนี้อันนี้รุ่นบักใหญ่ <laughs> อยู่ไกลๆผมก็เห็นครับผมพี่น้อง
ไงเนาะ
ใหญ่เด้ครับใหญ่ซ้ำคนขึ้นขี่ได้พุ่นนะครับผมโมเมนธรรมดาเด้ครับผม
บ้านเขาวัน
ติดตามโซ่น้องกันครับผม นี่เลยครับผม โดรนปล่อยไปทุ่งหน้าพุ่นนะครับผมผู้บังคับคือยูพี จิมีจอเรดาร์เบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง ละเอียดคักขนาดครับผม
โดรนเบรกเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางถอยโดรนไปข้างหลังเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง
ไปตามเส้น
เปิดใช้งานการการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางหลายทิศทาง
ละเอียดก็ค้นพุ่นนะครับผม
เนี่ย
ละเอียดก็ค้นยาง
ว่านเขาลึงคัก
แม่น ไปตามเส้นเพิ่นสิเป็นอันนั้นเด้อครับผมจอเรดาร์เบิ่ง
โอ้ยขอมันเจ้าไปวัดมันใส่ว่าที่ถามว่าได้บ่ป่าซุ่มไปลง
ผมลืมอย่าว่าผมลืมจังได๋มาลืมคักแต่ส่วนกันแล้ว
บ่บ่ว่ากันเฮ็ดมันมันเฮ็ดบ่ได้มันมันลม
อืม ว่าในน้ำลงเนาะ
ใส่รถเกี่ยวก็ยังบ่กล้าลงรถอันตุ่มก็บ่กล้าลง ลม
พี่น้องที่แนมเห็นบ่ครับโดรนมันอยู่ไกลเด้ครับผมที่แปลงนี่สิบกว่าไร่บ่
สิบสองครับผม
สิบสองไร่ พู้นนะครับผม
ต่อกลับมาพี่น้องสิบ่เห็น
โดรนเบรกเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางถอยโดรนไปข้างหลังเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง
เห็นอยู่ครับผมเพิ่นดึงภาพได้อยู่ อยู่ต้นไม้พุ่นนะครับผมโดรน
พบสิ่งกีดขวางเหนือโดรนบินด้วยความระมัดระวัง ตรวจพบสิ่งกีดขวางเหนือโดรนบินด้วยความระมัดระวัง
ความจุยี่สิบลิตรบ่ครับ
เหนือโดรนบินด้วยความระมัดระวัง
ความจุยี่สิบครับ
ยี่สิบลิตร ผมเคยไปถ่ายทำแต่ความจุสิบเจ็ดลิตรแต่ว่าเพิ่นใส่บ่เต็มสิบเจ็ดดอกครับแต่ว่าเพิ่นว่าประหยัดพลังงานของเพิ่นเพิ่นจะใส่เจ็ดแปดลิตรนี่แหละ
มีกกใหม่สองกกเนาะพ่อ
ตรวจพบสิ่งกีดขวางเหนือโดรนบินด้วยความระมัดระวัง
แต่ว่านี่ ยี่สิบลิตรนะครับผมนี่รุ่นใหญ่ เต็มพิกัดเลยครับผม อยู่แถวๆต้นไม้พุ่นนะครับผม
หนูก็ถ่ายจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยามหนูไปหนูก็ถ่าย ถ่ายแล้วก็ลง
ห้วยซุ่มไปหาไทยน้ำหนองปลาคักตัว
โอ้ แน่นอนเลยครับผมผมว่าละเอียดกว่าคนพุ่นเด้ครับ
ลมก็บ่มี
ละเอียดกว่าคน
โอ้คือสิได้สิงามอยู่
แปลงนี้เจ้าของนาเพิ่นเคยเอามาฉีดแล้วเทื่อหนึ่งครับผมผมว่ามันได้ผลดี มาฉีดหญ้าคุ้มหญ้าหญ้าตายดีครับผม ติดใจเลยเอามาอีกครับผมนี่รอบหนึ่ง ปีนี้
ถ่ายนามบัตรให้แหน่เด้อจ้า
โอ้แน่นอนเลยครับผมพี่น้อง เบิ่งละอองของน้ำยาลงครับผม ลมบ่มีโอ้ได้สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ ซ้ายขวาซ้ายขวา รุ่นใหญ่ครับผมรุ่นยี่สิบลิตร รุ่นใหญ่ เนี่ย มาแล้วครับผมบัดนี้ เบิดน้ำยาแล้วครับผมมาเติมแล้ว เบิ่งจันจ๊ะจ๊ะ ใหญ่แค่ไหน โดรนรุ่นใหญ่ครับผมนี่ทียี่สิบห้า ชื่อรุ่นเพิ่นครับผมบรรจุได้ยี่สิบลิตร นี่ครับผม สุดยอดเลยครับผมความทันสมัย เกษตรกรไทยยุคพัฒนาโอ้เปลี่ยนแบตเตอรี่ อืม แบตเตอรี่ผลใหญ่เลยเลยครับผม อยู่ในเครื่องควบคุมแบตเตอรี่ on แบตเตอรี่ทำไหนมันจะบอกเบิดครับผม อัตโนมัติเลย นี่ระบบ ระบบเติมน้ำยาครับผม นี่ครับผมปล่อยน้ำยาใส่
แม่นจ้า
คุ้มยาคุ้มยามาแต่ใสครับ
โอ้ยไปเก็บพวงได้พุ่นละเสี่ยหาตัว
ว้าย <laughs> เพิ่นไปเก็บปู เก็บปูน้ำก้นรถไถบ่
เพราะสมัคร
นี่ครับผมถังน้ำยา ถังน้ำยาเพิ่นก็ปล่อยไป
ลง โอ้ยว่ามีปูดอกดงอ่ะนะ
สุดยอดของบรรยากาศเด้ครับผมพี่น้อง
โอ้ยมันนี่ปูไรมันนี่
หน้าติดคลองก็ดีอย่างสิล่ะครับผม คลองส่งน้ำครับผม นาปลังนาปังนาปังนาปีนาแซงนั่นแหละครับผมพี่น้อง เข้าสู่ฤดูกาลนะครับผมหลัง หนาวหนาวแหละครับผม ทำนาปังกันครับผมน้ำเต็มคลอง คลองส่งน้ำมาแต่เขื่อนหนองหวายครับผมช่วงนี้มันเป็นคลองโค้งสวยงามครับ บรรยากาศยามเย็น บ่ายสามโมงแล้วครับผม เติมน้ำยาเรียบร้อยแล้วครับผมเติมแบตเตอรี่แล้ว เดินทางต่อ นี่ครับผมผู้ควบคุมอยู่พี่ ผู้นี่คือเจ้าของหน้า <laughs> ปกติไปหาปูหาปลาขายครับผมมื้อนี้งด <laughs> วันว่างไส้ครับผมมื้อนี้ผมพลาด น้ำพอง
วันที่สองไปวัดหนองแวงเด้อ
น้องแว้งเทเนาะ
เอาหนองแวงซึ่งยื่นนี่นะ
โปรดรักษาระยะห่างของคุณ
ผมก็บ่ฮู้จักน้อยเนาะ
หนองแวงซึ่งยื่นรอฝากบรรจานพระใหญ่ไปอ่ะ
บนพื้นใบพัดกำลัง
ดูเบิ่งครับผมพี่น้อง
หน้าวัดหนองแวง ป่า
ไปแต้มคุณก่อนครับผมว่าจะเสร็จ ยี่สิบลิตร
พอเปิดฮอดแดดยามเสียงดัง
เปิดเลยมันจะได้เข้าอันนี้การขอพุ่มเขาจะได้รู้ อืม ไกลเด้อครับผมสิบสองไร่แปลงนี้ พุ่นนะครับผมมองต้นไม้ใหญ่ๆพุ่น
ได้บ่ได้
ได้
เบิ่งละอองเด้อครับผมพี่น้องโอ้สุดยอดเลย เกษตรกรไทยยุคพัฒนานี่แหละครับผมนี่บ่ต้องใส่คนแล้วบัดนี้ครับผมสารเคมีอันตราย นี่ต้องใส่แบบนี้ครับผม ประหยัดที่สุดคือนี่แหละครับผมเพิ่นฉีดพ่นไร่ละหนึ่งร้อยบาทเด้อครับผมพี่น้อง ไร่ละหนึ่งร้อยบาทบ่เป็นหน้าเขาบ่ว่าสิเป็นป่าอ้อยป่ามันครับผม ราคาเดียวกันเลย ไวก็คนและละเอียดก็คนครับ เบิ่ง เบิ่งน้ำยาพ่นออกนะครับผมสุดยอดเลยครับ
อันจริงว่าโดนว่าพ่อชั่วโมงหรอกันแล้วว่าเขา
โดนไปปี
มันไวก็คนตั้งเท่าไรเท่านะครับผม
เอ้ยอย่าลืมพี่ตุ้ยเด้อบอย
ฉีดแข่งกับคนเนี่ยต่อให้เป็นสิบเลยครับผม บ่ต้องไปเหยียบย่ำเขาครับผม แบบนี้ง่ายที่สุดแล้ว สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับไปแห้งเด้อครับผมพี่น้อง สิบสองไร่อยู่ปลายหน้าหางหน้าพุ่นนะครับกำลังมา ซุ่มหาสปีด สุดยอด รับจ้างพ่นปุ๋ยพ่นยาครับผมหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยพ่นยาคุ้มยา ยาเขานี่ครับผมยาอ้อยยามั่นครับผม
ง่ายอยู่ มันไม่โดนครับ โดนไม่ค่อย โดน
รับจ้างฉีดพ่นไร่ละหนึ่งร้อยบาทครับผม นำยาเป็นของเจ้าของไร่เจ้าของหน้าเด้อครับผมโมเมนต์อันนี้
แค่ไปไปไป โมมาอย่างนี้ช่วง
แต่ว่ายาเป็นของเจ้าของหน้าครับผม
โดนบ้านมาดูที่บ้าน
ใครบนซ่อม
น้ำยาเบิดแล้วครับผมมาไวๆหรอก
หน่อย
สองเที่ยว เที่ยวที่สองแล้วครับ ใช้พลังงานสูงอยู่แล้วครับผมพี่น้อง ยี่สิบลิตรออกไป ต้องเปลี่ยนแบต ทุกรอบครับผม แต่แบตเตอรี่นี่ก็หนักกว่าแห้งเด้อครับผมพี่น้อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกรอบ น้ำยาจุยี่สิบลิตรครับ รับฉีดพ่นไร่ละหนึ่งร้อยบาทยาเป็นของเจ้าของนา ถ้าเจ้าของนาไม่พร้อมมียาบริการครับผม ขายให้เป็นขวดเหมือนกัน แน่นอนเด้อครับผมพี่น้องโอ้ จังน้อยเขาจะเฮ็ด หมอคนนั่งอยู่เทิง ยา มีมอเตอร์มีโอ้เพิ่นมีกล้องมีอันนี้จับอยู่ตลอดเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์มีกล้องมีนี่เด้อครับผม เบิ่งกันจ้าๆครับผม ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือเห็นห่วงไปมันมีเซ็นเซอร์ครับผม มีกล้องมีเซ็นเซอร์เพิ่น เซ็นเซอร์ครับผมตั้งเท่าไรโต ซ้ายขวา บินไปบ่มี บ่ต้องบ่ต้องย่านว่ามันสิส้นต้นไม้ครับผม ตามีหลายหน่วย <laughs> ละเอียดกว่าคนครับผมนี่ เซ็นเซอร์เขาจะจับมองมีแนวกีดขวางแล้วเขาก็สิซื้อมาทางวิทยุครับผม มาทางรีโมทมาทางอันนี้ครับผมเนี่ย มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหยังนี่ครับผมเพิ่นบอก โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม ทันสมัยทันสมัยครับผมเนี่ย เที่ยวที่สาม กำลังจะเริ่ม ไปแล้วครับผมบัด สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ไกลแห้งครับ ไกลแห้งเด้อครับผมพี่น้องอยู่แถวแถวต้นไม้พุ่นน่ะ โอ้นะครับผม น้ำยาเบิดแล้วครับผมมาแล้ว แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับผม ว่าแม่นคอปเตอร์ <laughs> ใบพัดแห้งครับผมว่ามันเครื่องบิน สิบสองไร่แป๊บเดียวครับผมเสร็จ นี่ครับผม ทันสมัยค่ะขนาดครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผมคือโดรนพ่นยา โดรนพ่นยา เขากำลังงามเลยครับผมเขาหน้าปังฉีดยาคุ้มยาครับ สิบสองไร่แป๊บเดียวครับผม พ่นยานี่แน่นอนละเอียดยิบเลยครับ เนี่ย
มันบ่แม่นยาซ้ำเนาะ อิหยังก็บ่
มันสิตายกันซ้ำ
ยาข้างบ่
แล้วงานครับ
ยางาน
มัน อันนี้ซ้ำบ่ได้
คุณมียาฆ่าแมลงแล้ว
ยา
ยาคุม
กรุณา
ยามันแห้ง
ยาคุมซ้ำบ่ได้ถ้าถ้า
มันมันแห้ง
แม่นครับถ้าคุมแล้วซ้ำนั่น
กำจัดอาการที่ติดค้างอยู่สำเร็จ
ข้าวเราอาจสิบ่รอด
เขาจะตาย
แม่นครับ
ยาที่เหลือบ่ให้ค้างเด้อครับผมปล่อยถิ่มเลย ฉีดยาคุมยาซ้ำบ่ได้
แม่นครับ มันสิมีผลต่อข้าว
ไม่ผลต่อต้นเขาครับผม
ครับ
เรียบร้อยครับผมสิบเอ็ด สิบสองไร่ข้าวเดียวครับผมพี่น้อง โอเคครับผม คลิปโดรนพ่นยาครับผมทางการเกษตรครับผม นี่แหละครับผม เกษตรกรยุคพัฒนาครับผม ขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม นักแต่แบตเตอรี่ก็พอแห้งอะเนาะ
สิบ